ในปีพุทธศักราช 2518 ชัยชนะของกลุ่มเขมรแดงในสงครามกลางเมืองกัมพูชาได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างฉับพลันและรุนแรง โรงเรียนและตลาดถูกสั่งปิด ระบบเงินตราถูกยกเลิก และประชาชนทั้งหมดถูกบังคับให้อพยพออกจากเมือง เพื่อไปใช้แรงงานในภาคเกษตรกรรมทั่วประเทศ ระบอบการปกครองนี้อยู่ภายใต้การนำของ Pol Pot ปัญญาชนผู้เคยศึกษาในฝรั่งเศส ที่ซึ่งเขาได้ซึมซับอุดมการณ์คอมมิวนิสต์และแนวคิดชาตินิยมนำมาซึ่งความปรารถนาที่จะปฏิวัติกัมพูชาให้กลายเป็นสังคมคอมมิวนิสต์เชิงเกษตรกรรมในรูปแบบที่ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อน ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะนำเสนอเรื่องราวของระบอบเขมรแดงซึ่งปกครองกัมพูชาระหว่างปี 2518 ถึง 2522 และเป็นต้นเหตุของการเสียชีวิตของผู้คนราว 1.7 ถึง 2 ล้านคน จากการอดอยาก โรคระบาด การใช้แรงงานหนัก และการประหารชีวิต เรื่องราวของเขมรแดงถือเป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวด และเป็นบาดแผลที่ยังคงส่งผลกระทบต่อสังคมกัมพูชามาจนถึงปัจจุบัน พรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือที่รู้จักกันในชื่อเขมรแดงถือกำเนิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ท่ามกลางความวุ่นวายของยุคสงครามเย็น ผู้นำของพวกเขาคือซาลอตซา ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันในนาม Pol Pot เขาคือปัญญาชนที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดสังคมนิยมแบบสุดขั้วระหว่างการศึกษาที่กรุงปารีสและมีความฝันที่จะสร้างสังคมกัมพูชาที่ปราศจากชนชั้น โดยมีเกษตรกรรมเป็นหัวใจสำคัญ การขยายตัวของสงครามเวียดนามมาสู่กัมพูชา โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดอย่างลับๆของสหรัฐอเมริกา และการรัฐประหารในปี 2513 ที่โค่นล้มสมเด็จเจ้านโรดม สีหนุ โดยนายพลลอนนอลได้สร้างสภาวะความโกลาหลขึ้น รัฐบาลใหม่ของลอนนอลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐถูกประชาชนจำนวนมากมองว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดความไม่พอใจนี้ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่เอื้อให้เขมรแดงขยายอิทธิพล กลุ่มเขมรแดงฉวยโอกาสสร้างพันธมิตรกับสมเด็จเจ้านโรดม สีหนุ ซึ่งยังคงเป็นที่เคารพรักของประชาชนในชนบท พวกเขาสร้างภาพลักษณ์ของการเป็นนักรบของชาวนา พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิรูปที่ดินและสร้างสังคมกัมพูชาที่มีความเท่าเทียม ขณะเดียวกันก็โฆษณาชวนเชื่อโจมตีรัฐบาลลอนนอลและสหรัฐว่าเป็นต้นตอของความทุกข์ยากทั้งมวล ด้วยการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือและจีน ประกอบกับความเสียหายอย่างหนักจากการทิ้งระเบิดของสหรัฐในระหว่างปี 2512 ถึง 2516 ซึ่งสร้างสุญญากาศทางการเมืองในชนบท ทำให้เขมรแดงสามารถขยายฐานกำลังและปลุกระดมความโกรธแค้นของชาวนาที่สูญเสียได้อย่างรวดเร็ว ในวันที่ 17 เมษายน ปี 2518 กองกำลังเขมรแดงในชุดดำได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่กรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศท่ามกลางการต้อนรับจากประชาชนบางส่วนที่คาดหวังว่าพวกเขาคือผู้ปลดปล่อยแต่ทว่าชัยชนะครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในศตวรรษที่ 20 เมื่อเขมรแดงยึดอำนาจสมบูรณ์ในปี 2518 Pol Pot ได้ประกาศปีศูนย์ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่จะลบล้างประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและโครงสร้างทางสังคมเดิมทั้งหมดเพื่อสร้างสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์ขึ้นมาใหม่ เพียงไม่นานหลังเข้าปกครองกรุงพนมเปญซึ่งมีประชากรราว 2 ล้านคนถูกสั่งให้อพยพทันทีเขมรแดงอ้างว่าเพื่อปกป้องประชาชนจากการทิ้งระเบิดของสหรัฐแต่ในความเป็นจริงนี่คือจุดเริ่มต้นของการบังคับใช้แรงงานในค่ายชนบทชาวเมืองถูกต้อนให้ออกเดินเท้าไประยะทางไกลผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตระหว่างการเดินทางจากความอดอยากโรคภัยไข้เจ็บหรือถูกประหารชีวิต กองกำลังหลักของเขมรแดงประกอบไปด้วยเยาวชนจากชนบทซึ่งเติบโตมาพร้อมกับความแค้นจากภัยสงครามและการกดขี่ของเจ้าหน้าที่รัฐอุดมการณ์ของพรรคได้ปลุกเร้าให้พวกเขามองว่าการจะสร้างความเท่าเทียมได้นั้นจำเป็นต้องทำลายระบบเมืองและกำจัดกลุ่มปัญญาชนให้สิ้นซากด้วยเหตุนี้สถาบันการศึกษาจึงถูกปิดระบบเงินตราถูกยกเลิกพระสงฆ์ถูกบังคับให้ลาสิกขาและบุคคลใดก็ตามที่ถูกสงสัยว่าเป็นศัตรูของอุดมการณ์ปฏิวัติจะต้องถูกกำจัด เกณฑ์ในการคัดเลือกเหยื่อนั้นเป็นไปอย่างกว้างขวางและโหดร้ายผู้ที่มีความรู้ผู้ที่สามารถพูดภาษาต่างประเทศได้เช่นแพทย์ครูวิศวกรหรือแม้แต่ผู้ที่สวมแว่นตาจะถูกตีตราว่าเป็นภัยคุกคามและต้องถูกกำจัดมีการประมาณการว่าแพทย์กว่า90%ของประเทศต้องเสียชีวิตหรือหายสาบสูญไปในยุคนี้นอกจากนี้กลุ่มชาติพันธุ์ส่วนน้อยเช่นชาวเวียดนามและชาวจามมุสลิมก็ตกเป็นเป้าหมายของการสังหารอย่างเป็นระบบเช่นกัน ในใจกลางกรุงพนมเปญโรงเรียนมัธยมตวลสวายเปรยได้ถูกดัดแปลงให้เป็นเรือนจำและศูนย์สอบสวนที่โหดร้ายที่สุดภายใต้ชื่อรหัส S-21 หรือตวลสเลง S-21 เป็นหนึ่งในเรือนจำกว่า 150 แห่งทั่วประเทศบริหารงานโดยหน่วยตำรวจลับซานเตเบาภายใต้การบัญชาการของ Kang Guek Eav หรือที่รู้จักกันในชื่อสหายดุจระหว่างปี 2518 ถึง 2522 สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นกลไกสำคัญในการกำจัดบุคคลที่ถูกระบุว่าเป็นศัตรูของพรรคจากบันทึกนักโทษราว 14,000 ถึง 20,000 คนมีผู้รอดชีวิตที่ได้รับการยืนยันเพียงไม่กี่คน นักโทษต้องเผชิญกับการทรมานอย่างทารุณเพื่อให้รับสารภาพในข้อหาต่างๆซึ่งส่วนใหญ่มักไม่มีมูลความจริงเช่นการเป็นสายลับให้ CIA หรือเวียดนามผู้คุมส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่ถูกปลูกฝังให้ไร้ซึ่งความปราณีนักโทษจะถูกล่ามโซ่ไว้ในห้องขังขนาดเล็กสุขอนามัยย่ำแย่และได้รับอาหารเพียงเล็กน้อยการฝ่าฝืนกฎระเบียบเพียงเล็กน้อยจะนำไปสู่การทรมานทันทีความหวาดระแวงภายในระบอบเขมรแดงนั้นรุนแรงถึงขั้นที่สมาชิกพรรคจำนวนมากถูกนำตัวมาสอบสวนและทรมานที่ S-21 โดยเฉพาะในช่วงการกวาดล้างครั้งใหญ่ระหว่างปี 2520 ถึง 2521 ที่มุ่งเป้าไปยังผู้ที่ถูกมองว่ามีความใกล้ชิดกับเวียดนาม S-21 ดำเนินการอย่างเป็นความลับสูงสุดเมื่อการสอบสวนสิ้นสุดลงนักโทษที่สารภาพแล้วจะถูกส่งตัวไปยังทุ่งสังหารเพื่อประหารชีวิตทิ้งไว้เพียงบันทึกคำให้การและภาพถ่ายจำนวนมากซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญของอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติปัจจุบัน S-21 คือพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวลสเลงและที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกโดยยูเนสโก ทุ่งสังหารคือสถานที่ที่เหยื่อของระบอบเขมรแดงจำนวนมากถูกนำไปประหารและฝังในหลุมศพหมู่โดยมี Choeung Ek เป็นหนึ่งในทุ่งสังหารที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดซึ่งมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับเรือนจำ S-21 Choeung Ek ตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางใต้ราว 15 กิโลเมตรเดิมเคยเป็นสุสานของชาวจีนแต่ในยุคเขมรแดงมันได้กลายเป็นสถานประหารหมู่นักโทษจาก S-21 จะถูกขนส่งมาด้วยรถบรรทุกในเวลากลางคืนและถูกประหารด้วยวิธีการที่โหดร้ายเพื่อเป็นการประหยัดกระสุนเช่นการใช้ขวานค้อนหรือแท่งไม้ไผ่ทุบตีจนเสียชีวิตโดยมักจะมีการเปิดเพลงปฏิวัติเสียงดังเพื่อกลบเสียงกรีดร้องของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ จากการขุดค้นพบหลุมศพหมู่จำนวนมากในบริเวณนี้คาดว่ามีผู้เสียชีวิตที่ Choeung Ek เพียงแห่งเดียวราว 17,000 ถึง 20,000 คน ตลอดระยะเวลาเกือบ 4 ปีภายใต้การปกครองของเขมรแดงกัมพูชาได้กลายเป็นดินแดนที่ตัดขาดจากโลกภายนอกร้านค้าตลาดโรงเรียนและวัดวาอารามถูกปิดตายเมืองต่างๆถูกทิ้งร้างเงินตราที่ถูกยกเลิกกลายเป็นเพียงเศษกระดาษ ระบอบของ Pol Pot ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ 1.7 ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ 21 ของประชากรทั้งหมดในขณะนั้นโศกนาฏกรรมครั้งนี้ถือเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่กระทำโดยคนในชาติเดียวกันซึ่งได้สร้างบาดแผลลึกและส่งผลกระทบต่อโครงสร้างสังคมของกัมพูชามาจนถึงทุกวันนี้ ในช่วงปลายของระบอบความหวาดระแวงได้แผ่ขยายไปทั่วในหมู่ผู้นำระดับสูง Pol Pot และแกนนำคนอื่นๆเริ่มไม่ไว้วางใจผู้บัญชาการในเขตตะวันออกของประเทศซึ่งถูกมองว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเวียดนามซึ่งเขมรแดงถือเป็นศัตรูตัวฉกาจ Pol Pot ได้สั่งให้มีการกวาดล้างครั้งใหญ่ในเขตตะวันออกอย่างโหดเหี้ยมนำไปสู่การประหารชีวิตสมาชิกพรรคและทหารจำนวนมากการกระทำดังกล่าวได้สร้างความแตกแยกอย่างรุนแรงภายในพรรค ผู้นำในเขตตะวันออกบางส่วนเช่นฮุนเซนและเฮงสำรินตระหนักถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงตัวในปี 2520 พวกเขาจึงตัดสินใจนำกองกำลังและประชาชนจำนวนหนึ่งหลบหนีข้ามชายแดนเข้าไปยังเวียดนามและได้กลายเป็นแกนนำคนสำคัญของแนวร่วมสามัคคีสงเคราะห์ชาติกัมพูชาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเพื่อโค่นล้มระบอบเขมรแดง การกวาดล้างภายในทำให้กองกำลังของเขมรแดงอ่อนแอลงอย่างมากและในปลายปี 2521 กองทัพเวียดนามก็ได้บุกเข้าสู่กัมพูชาโดยได้รับการสนับสนุนจากแนวร่วมของฮุนเซนจนสามารถยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ 7 มกราคม ปี 2522 Pol Pot และผู้นำเขมรแดงที่เหลือได้หลบหนีไปยังบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและดำเนินสงครามกองโจรต่อไปจนถึงปี 2541 หลังระบอบเขมรแดงล่มสลายได้มีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นมาแทนที่และเป็นจุดเริ่มต้นบทบาททางการเมืองของฮุนเซนซึ่งต่อมาได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา หลังการล่มสลายของระบอบในปี 2522 และการเข้ายึดครองของเวียดนามกัมพูชายังคงตกอยู่ในภาวะสงครามกลางเมืองประชาชนต้องเผชิญกับความอดอยากและโรคระบาดส่งผลให้ชาวกัมพูชาราว 140,000 คนตัดสินใจหลบหนีเข้าสู่ชายแดนประเทศไทย ค่ายผู้อพยพเขาอีดางในจังหวัดสระแก้วซึ่งเปิดดำเนินการในปี 2522 ได้กลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาโดยได้รับความช่วยเหลือจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศและองค์กรเอกชนต่างๆค่ายแห่งนี้ได้กลายเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติและได้รับความสนใจจากบุคคลสำคัญเช่นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐจิมมี่คาร์เตอร์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในฐานะสภานายิกาสภากาชาดไทยซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยือนและให้ความช่วยเหลือ กว่า 3 ทศวรรษหลังการล่มสลายของระบอบการแสวงหาความยุติธรรมจึงได้เริ่มต้นขึ้น Pol Pot ผู้นำสูงสุดเสียชีวิตในปี 2541 ระหว่างการซ่อนตัวในป่าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยไม่เคยเข้ารับการพิจารณาคดี นวนเจียผู้นำหมายเลข 2 ของเขมรแดงถูกจับกุมในปี 2550 และถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเวียดนามและชาวจามถือเป็นครั้งแรกที่ศาลระหว่างประเทศยอมรับว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นจริงในกัมพูชา สหายดุจผู้บัญชาการเรือนจำ S-21 ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในปี 2553 ฐานก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติและเสียชีวิตในเรือนจำเมื่อปี 2563 เขียวสัมพันธ์อดีตประมุขแห่งรัฐถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในปี 2561 และถือเป็นคำตัดสินสุดท้ายที่ปิดฉากการพิจารณาคดีของศาลคดีเขมรแดง แม้ว่ากระบวนการยุติธรรมจะใช้เวลานานและใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อตัดสินความผิดของผู้นำเพียงไม่กี่คน แต่คำพิพากษาเหล่านี้ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้รอดชีวิต และทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับทุกคนถึงหายนะที่อาจเกิดขึ้นได้จากอุดมการณ์สุดโต่งและความเกลียดชัง CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวล แนะนำให้ใช้ครั้งละ 1 มิลลิลิตรครับ โดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่ม จะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้น ผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว อาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลง ทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับ และเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ